มาดูงานช่างเมืองเพชรหน่อยนะครับ ตอนนี้ พอดีมาเที่ยววัดข่อยนะครับ แล้วก็เห็นพี่เขานั่งแกะสลัก ลายประตูอยู่นะครับ ก็เลย มาขอเยี่ยมชม ว่า เขาแกะกันยังไงนะฮะ
ขึ้นเป็นลาย
ที่จากสังเกตนี่จะเห็นว่านี่เป็นงานช่างเมืองเพชรนะครับ ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาก แล้วก็ดูเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็จะ เยอะมากเลยครับ ตัวที่ใช้ ตัวแกะนะฮะ ก็ คือผมเองคงทำไม่ได้ขนาดนี้ เลยต้องขอถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็น บันทึกความทรงจำนะว่า ฝีมือการแกะสลักของของเมืองเพชรนี่ สุดยอดมากๆ มันไม่ใช่ง่ายนะครับเนี่ย ทำลายไทยที่เป็น ภาพ ทู ดี ธรรมดาให้มันออกมาดูเป็น สามมิติด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่แกะนูนสูงนูนต่ำธรรมดา แต่ว่า มีการเซาะร่อง มีการแกะเน้นให้มัน อะไรนูนขึ้นอะไรแบบ ดูเป็นมิติมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เสร็จแล้วนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือตัวอันที่เขากำลังแกะอยู่ แต่ขึ้นลายมาแล้ว อันนี้ขึ้นลายมาแล้ว แล้วก็ ทำโครงมาแล้วระดับหนึ่งนะฮะ ก็มาทำให้มันเป็นมิติขึ้นสำหรับชิ้นนี้ ก็ค่อนข้างพิถีพิถัน ชิ้นหนึ่งนี่เขาทำทั้งอาทิตย์นะครับ ประตูวัด อันนี้คืออันที่แกะเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ลงสีนะฮะ นี่แค่แกะอย่างเดียว ให้ดูลวดลายที่แกะเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นว่าไม่ใช่แค่ แกะให้ เป็นมิติอย่างเดียว แต่แต่มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่แค่สูงต่ำอย่างเดียว มันเป็นลายไทยที่ออกมาเป็นมิติเลยอะฮะ โอ้โห คือบอกไม่ถูกมัน ไม่เคยเห็นตอนที่ยังไม่ทาสี สวยไปอีกแบบหนึ่ง ผมว่าเนื้อไม้อย่างนี้ดูมีเสน่ห์ บางทีสวยกว่าตอนที่ทาสีแล้วซะอีกนะ สวยมากนะครับลายไทย กลับมาที่พี่เขาแกะนะครับ เราก็ ขอเก็บภาพบรรยากาศการแกะสลักของเขา ไว้สักหน่อยนึงนะฮะ เผื่อ คนรุ่นหลังหรือเด็กๆไม่เคยเห็น มาเปิดคลิปนี้ดูได้นะฮะ ว่างานฝีมือ มันต้องใช้ความพยายามความสมาธิขนาดไหน และเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้เป็นยังไงนะครับ